นะครับเข้าห้องน้ำก่อน
ทัวร์คุณเอ๋นะครับ
กรุ๊ปคุณเอ๋เข้าห้องน้ำก่อนนะครับเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันหูหนานตรงนี้นะครับนะเฉพาะประชากรนะประชากรมณฑลนี้นะ
ครับ
พอพอประเทศไทย แค่มณฑลเดียวนะ พอพอประเทศไทยทั้งประเทศหกสิบเจ็ดสิบล้านคน ประเทศจีนนะครับทั้งประเทศนะครับมี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคนอันนี้สำรวจเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคน นะครับ เยอะมากคนเยอะมากนะครับมณฑลนี้เราอยู่เนี่ยเกือบเท่าประเทศไทยนะตอนนี้เราอยู่เมืองเอก นะเมืองเอกคือเมืองฉางซานะครับเรากำลังวิ่งรถนะครับนะจากทางด้าน ทิศตะวันออก วิ่งข้ามเมืองเลยนะวิ่งข้ามเมืองนะครับไปทิศตะวันตก อ่าไปทิศตะวันตกนะครับ แล้วเราจะค่อยๆเยื้องขึ้นไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปอยู่ที่เมืองจางเจียเจี้ยนะยังไม่จบนะที่จางเจียเจี้ยเสร็จแล้วเราไปต่ออีกเมืองฟ่งหวง นู่นเลยดินแดนนะครับแถวเผ่าแมวเขาอยู่แถวนั้นน่ะเรารายละเอียดต่างๆเราอยู่กันหลายวันนะค่อยๆเล่าให้ฟังนะเอาไว้ว่านะเดี๋ยวแนะนำทีมงานก่อนนะครับมีผมมีคุณหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้คุณหนึ่งมาพูดคุยกับเรานิดนึงนะครับนะให้เรารู้จักหน้าค่าตาแล้วเดี๋ยวจะให้ท่านพักผ่อนนะถึงจุดเข้าห้องน้ำนะก็จะได้นะฮะให้ท่านลงไปห้องน้ำนะครับ ขึ้นรถนะครับทุกท่านนะกระเป๋ามันจะใส่ไว้ใต้ท้องรถ นะครับท่านใดมีของต้องใช้ผมบอกอีกทีนะเราเอาออกได้เพราะว่าเดี๋ยวมันอยู่ใต้ท้องรถต่อไป นะแบบนี้นะครับอ่ะให้โอกาสอีกทีเพราะว่าสองชั่วโมงกว่านะครับเราถึงจอด นะ
二十五行了，二十五。
ขอนั่งเก้าอี้
ที่หน้าหนาวเขายังไม่ อะไรนะ เบียร์ค่ะเบียร์เหลืองๆนี่เบียร์ อะไรนะอันนี้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ปลาอะไรนะแต่ว่า
นานนะ
อันตรายเนี่ย
เนาะ
อันตราย เพราะว่าถนนนี่เดินทาง
ไม่ได้ลื่น
ไม่ไม่ปลอด
นี่ก็เรียกเมืองอะไรกันนะ
เมืองฉางเต๋อนะครับ
หนัง
อ่า
ฉางเต๋อฉางซาก็ไม่มีความหมาย
เต๋อ
ถ้าแปลตรง ถ้าแปลตรงๆก็คือฉางก็คือยาวซาก็คือทราย
อ่า
ยาวทรายมีความหมายไหมไม่มี
ไม่
ไม่มี
ฉางเหรอ
ฉางฉางไม่ไม่ฉางเต๋อคำว่าฉางคือหมายความว่าบ่อยบ่อย เต๋อหมายความว่าคุณภาพดี ไม่รวมกันไม่มีไม่มีความหมาย เป็นชื่อเฉยๆ
เราจะเดินทางไปที่ไหนต่อ
ไปจางจ่าเจี้ยต่อนะครับ จางจ่าเจี้ยอุทยานแห่งชาติจางจ่าเจี้ยคืนนี้เราพักอยู่ใกล้ๆอุทยานแห่งชาติ
อ๋อ
ใกล้มากเลย
อ๋อ ใกล้คือกี่
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร
อ๋อเหรอ
ห้าสิบเมตรไม่ต้องไม่ต้องขับรถไปแล้ว
อ๋อ บริ
อืม
บริเวณข้างๆก็มีอะไรเดินเล่นบ้างคืนนี้
มีอยู่กับ